สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศมาดู หน้างานก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเทลีนนะครับลีนใต้ท้องคานนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับเพราะว่า มันเป็นหน้าฝนครับ หน้าฝนก็ถ้าเราทำกับ พื้นดินมันก็จะทำให้ กำลังอัดของคอนกรีตที่เราเทคานไปนั้น มีกำลังลดลงนะครับเพราะว่ามีเศษ วัสดุปนเปื้อนนะครับก็คือพวก เศษ ดินนะครับ นี้เราก็เทลีนไว้ประมาณสัก สี่เซนถึงห้าเซนนะครับบางจุดก็อาจจะไม่ถึงครับ เพื่อความสะอาดของใต้ท้องคานเรานะครับแล้วก็ กันความชื้น จากพื้นดินนะครับสู่ท้องคานเรา เพราะว่าเป็นคาน วางกับพื้นนะครับ ถ้าภาษาในช่างก็เรียก กราวนะครับกราวบีมนะครับ จี บี นะครับ วันนี้อากาศ แจ่มใสครับฝนก็เพิ่งไปนะครับเมฆก็เพิ่ง หมดนะครับ ลีนี้เราใช้ผสมมือเอาครับเพราะว่าเราไม่ ต้องไม่ไม่ได้ต้องการที่จะใช้กำลังอัดของคอนกรีตมากเท่าไหร่นะครับ ก็ผสมมือเอาครับ เพื่อให้ได้ หนีจาก สิ่งโสโครกด้านล่างนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งนะครับของการเทคานนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีก้อนลูกปูนหนุนอีก อีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับระยะ covering ของใต้ท้องคานนะครับ ทั้งท้องคานแล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็พาเปลี่ยนบรรยากาศจากงานเครื่องจักรมาดูงานโครงสร้างบ้านครับ หลังนี้เป็นบ้านหนึ่งชั้นนะครับ เป็นบ้านคอสลอหนึ่งชั้น หรือบ้านชั้นเดียวนะครับ ทรงปัญญานะครับมีมุกหน้า มุกเดียวนะครับ ด้านหน้าโน้นนะครับ พื้นที่ก่อสร้างก็ค่อนข้างจะแคบนะครับหลังนี้ แคบ นะครับ ยกเสาไปเมื่อวันที่เก้า สิงหาคมนะครับเก้าเดือนเก้านะครับ ก็ทางพี่สาว ต้องการเลิกดีนะครับ ตอนนี้ก็ หัวหน้างานก็กำลัง ผูกเหล็กคานเมนนะครับคานหลัก นะครับ เป็นคาน จี บี สอง นะครับ มีเหล็กเสริมหัวเสา สามเส้นแล้วก็ท้องคานอีก สามนะครับ กับเมน ยาวอีกสองเป็นห้านะครับถ้าเป็นรูปตัดนะครับ ก็เป็นคานนี้ครับ เป็นคานตัวนี้นะครับ ยาว ตัวนี้เป็น ที่ หัวหน้ากำลังผูกมันเป็น บี สอง นะครับเป็น บี สอง รูปตัดคาน บี สอง ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ จี บี สอง นะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางคานก็จะมี เมนสองเส้นแล้วก็ เหล็กเสริมนะครับ เหล็กเสริมรับแรง ดึงนะครับ อีกสามเส้นนะครับ สามเส้นก็ระยะ ระยะห่างจาก หัวเสาก็จะประมาณที่หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ คูณกับ ช่วงระยะคานก็คือช่วงระยะ สามเมตรห้าสิบนะครับ ก็หลังไม่ ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่เล็กนะครับ อยู่อยู่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ ห้องน้ำสนามเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อเช้านะครับ นี่เป็นภาพภาพบรรยากาศ รวมๆนะครับ สำหรับหน้างานวันนี้นะครับก็ไม่ได้เจอกันนานเลยครับสำหรับ ในทาง YouTube นะครับ นี่ครับ แบบเป็นนะครับ จะมีห้องน้ำสองห้องนะครับ นี่จะเป็นห้องรับแขกนะครับ ส่วนพี่สาวก็จะบิวอิน ตรงนี้เองนะครับเราก็ไม่ได้ทำให้นะครับ นี่คือรูปด้านหน้าของอาคารนะครับก็จะมีทรงปัญญามุกหน้านะฮะ รูปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆครับวิธีการก่อสร้างงานโครงสร้างนะครับ คือวันนี้ก็แดดค่อนข้างแรงนะครับ ทีมงานก็ เอาเลยไว้หลังนี้ก็สี่คนครับอีกหลังนึงก็สามคนนะครับเก็บงานปูกระเบื้องแล้วก็งานสีนะครับ อย่างนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ทะยานสู่สามร้อย Subscribe ไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวช่วงผูกเหล็กคานเหล็กเสริม เดี๋ยวก็จะถ่ายทำให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอพักไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ